ONE พร้อมส่งตรงความมันครั้งประวัติศาสตร์สู่สายตาผู้ชมมากกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศทั่วโลกในศึก ONE ลุมพินี สามสิบสี่ นำโดยคู่เอกชูโรงเป็นการโคจรมาพบกันครั้งแรกของสองสุดยอดนักมวยไทยแห่งยุคที่แฟนกีฬาทั่วโลกต่างเฝ้ารอคอย รถถังจิตเมืองนนท์เจ้าของตำแหน่งแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นฟลายเวทลงป้องกันบัลลังก์ครั้งที่ หก ปะทะผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งของแรงกิ้งซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าเจ้าของเข็มขัดแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทก่อนที่ศึก ONE ลุมพินี สามสิบสี่ จะระเบิดขึ้นวันนี้จะพามารู้จักเรื่องที่มีความน่าสนใจ หก เรื่องสำคัญก่อนรับชมศึกใหญ่ระดับประวัติศาสตร์วันศุกร์นี้ เรื่องแรกรถถังเตรียมสร้างประวัติศาสตร์รับค่าตัว สิบ ล้านบาท จากการประกาศยืนยันของบอสใหญ่ชาตรีสิทธิ์ยอดธงระหว่างไลฟ์สด Facebook ONE Championship Thailand เมื่อวันพุธที่ เจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา เรื่องที่สองซุปเปอร์เล็กลุ้นโอกาสคว้าแชมป์โลก สอง บัลลังก์โดยฟอร์มร้อนแรงไม่มีใครเกินสำหรับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าเจ้าของแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทที่ปีนี้ขึ้นสังเวียนเก็บชัยชนะมาแล้ว สี่ ไฟต์ติดต่อกันโดยเฉพาะ สาม ไฟต์หลังสุดที่เครื่องติดไล่ถล่มปิดเกมคู่แข่งแบบไม่ครบยกจนกระทั่งได้รับโอกาสครั้งสำคัญในการเปิดศึกนัดหยุดโลกชิงบัลลังก์มวยไทยจากเพื่อนรักอย่างรถถังจิตเมืองนนท์เพื่อลุ้นสร้างประวัติศาสตร์ขึ้นแท่นเป็นแชมป์โลก ONE สองประเภทกีฬาคิกบ็อกซิ่งและมวยไทยรุ่นเดียวกัน เรื่องที่สามเสกสรรขึ้นสังเวียนครั้งแรกในฐานะนักกีฬา ONE หลังสามารถพิชิตใจบิ๊กบอสชาตรีคว้าสัญญามูลค่า สามจุดห้า ล้านบาทมาครองได้สำเร็จจากผลงานล่าสุดในศึก ONE ลุมพินี ยี่สิบเก้า เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมาที่เอาชนะน็อกไอแซคอารยามาได้อย่างเหนือชั้นโดยบททดสอบด่านแรกของเสกสรรในฐานะนักกีฬา ONE จะต้องพบกับอาเมียนักชกตัวแทนมาเลเซียอิหร่านวัย สามสิบเอ็ด ปีดีกรีนักกีฬา ONE ที่ต้องการเก็บชัยชนะให้ได้เพื่อกู้ศรัทธาเรื่องที่สี่ย้ำแค้นหรือล้างแค้นระหว่างขุนศอกผีดิบเมืองไทยพีเคแสนชัยและจอมทำลายล้างยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะหลังก่อนหน้านี้เคยประทะกันมาแล้วสองครั้งในการแข่งขันรูปแบบมวยไทยห้ายกในศึกลุมพินีแชมเปี้ยนเกริกไกลเมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และศึกเกียรติเพชรเงินล้านในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยเมืองไทยสามารถเอาชนะคะแนนไปได้แบบดุเดือดทั้งสองครั้งและการพบกันในภาคที่สามนี้ถือเป็นครั้งแรกของทั้งคู่ที่ได้แลกอาวุธกันในรูปแบบมวยไทยสามยกเพื่อวัดฝีมือกันให้รู้ดำรู้แดงบทสรุปจะเป็นอย่างไรต้องรอลุ้นต่อไปพร้อมๆกันเรื่องที่ห้าเปิดตัว สิบหมื่น นักมวยสายโซเชียล สิบหมื่น ศิษย์เชฟบุญธรรมอดีตแชมป์เวทีอ้อมน้อยและเวทีราชดำเนินวัย ยี่สิบแปด ปีที่ปัจจุบันมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วประเทศในฐานะยูทูบเบอร์และคอนเทนต์ครีเอเตอร์ชื่อดังโค้ชนายเตรียมกลับมาสวมนวมโชว์ลีลาการบู๊บนเวทีในรอบ เก้า เดือนให้แฟนๆหายคิดถึงอีกครั้งในศึกนัดประวัติศาสตร์แห่งปีพบกับคู่ต่อสู้ฝีมือไม่ธรรมดาอย่างมิเกลนักชกขาลุยวัย ยี่สิบสอง ปีจากโปรตุเกสที่สร้างชื่อขึ้นมาในฐานะผู้หยุดสถิติไร้พ่าย ยี่สิบเจ็ด ไฟต์ติดต่อกันของปตทวรุจิระวงศ์โดยการกดหมัดชนะน็อกในการแข่งขันมวยไทยที่ประเทศอิตาลีเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาโดยไฟต์นี้ทั้งคู่จะแข่งขันกันในกติกามวยไทยพิกัดแคทเวท หนึ่ง ร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์ และสุดท้ายเรื่องที่ หก พระจันทร์ฉาย พี เค แสนชัย แชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นสตรอเวทเฉพาะกาลวัย ยี่สิบแปด ปี ขอเปิดรับความท้าทายครั้งใหม่ของชีวิต โดยการข้ามสายย้ายมาชิมลางโชว์ฝีมือครั้งแรกในกติกาคิกบ็อกซิ่ง โดยคู่ต่อสู้ที่พระจันทร์ฉายจะต้องปะทะในไฟต์นี้ คือตัวตึงจากแอลจีเรียอย่างอาคามฮาคิมิดีนักนักมวยแข้ง ห้าจี วัย ยี่สิบสี่ ปี ที่มาพร้อมดีกรีแชมป์คิกบ็อกซิ่ง เค วัน ถึง สาม สมัย และเคยฝากผลงานสุดตราตรึงมาแล้วในไฟต์เปิดตัว จากการแจกทั้งแข้งและหมัดไล่ถล่มเอาชนะ ที เค โอ จอมโหดออโต้มวยไทย ในช่วงต้นยกที่ สอง ของศึก ONE ลุมพินี ยี่สิบสอง เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา สำหรับ ONE ลุมพินี สามสิบสี่ จะมีการแข่งขันมวยไทย คิกบ็อกซิ่ง และการต่อสู้แบบผสมผสาน เอ็ม เอ็ม เอ ที่ได้นักกีฬาต่อสู้ระดับโลกมาร่วมแสดงฝีมือให้รับชมแบบจัดเต็มถึง สิบ คู่ โดยจะถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้ ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป และรับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี ตั้งแต่เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป